อะไรนะครับ มาเจอครั้งแรกดีใจ จริงเหรอ แล้วตั้งหลายครั้งไม่อยู่ไหนมา ครั้งต่อไปก็มาเจอกันเรื่อยๆนะครับผม ไม่มาวันแรกก็ไม่มาอีกแล้ว
บอกว่ามากันทำไมก็ไม่รู้คนเยอะร้อน
เออเยอะคนร้อน เฮ้ย ฮะ น้องปลาทอง อะไรนะ
แปลให้หน่อย ใครเป็นน้องปลาทอง
อะไรคือน้องปลาทอง ปลาทอง ความจำสั้นเหรอ เหรอ
ไม่รู้ตัวเหรอ
ผมจำได้หมดทุกคนน่ะ ความจำไม่สั้น
มองออกไปข้างนอกนะ เมฆครึ้มอยู่ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่านะ
สาบานกันตายปี
ฮะ
เหมือนกันครับเฮ้ยนั่นไงซีรีส์เรา
แจมไม่เคยเห็นเหรอเขาถาม
เคยเห็นในนี่แต่ไม่เคยเห็นตรงนี้
ก็ดูภาพ
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
กลับบ้านไปดู
เฮ้ยเนี่ยโอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะ
เนี่ยไง นี่ไงเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรนี่ไงนี่ ดีดีดี
ซีรีส์เรื่องนี้สนุก
ชม เรื่องนี้ให้คนอื่นเขาชม
นั่งอวยตัวเองไป อะไรนะ โอ้ ครับผม เอา ไม่ต้องไปไหน
มามุมสุดท้ายมุมสุดท้าย เพื่อความสวยงามของภาพนะครับผม นั่งนะครับ sit down please thank you นะฮะผม มามุมนี้สวยมากมุมนี้ มา โอเค ทุกคนนั่งก่อนนะครับ ก่อนนะ นั่งนะนั่งนะช่วงนี้เราจะให้ทุกคนเก็บภาพพี่ฟิล์มพี่แจมสวยๆได้แล้วขอสัมภาษณ์สื่อไปด้วยโอเคไหม
โอเคครับหนึ่งเจ๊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 จ่าลงหน่อยโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
หล่อมากหล่อมาก
อีกครับหนึ่งสองสามขอมือถือหลบหน่อยได้ไหมครับ
มือถือลงมือลงนะคะ
มือถือซ้ายมือหลบหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวขอนิดนึงนะคะขอเก็บภาพ
ขอบคุณครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
พี่แจมขอเซลฟี่กับพวกเธอนะคะ มาทุกคนเซลฟี่กัน พี่แจมพี่ฟิล์มไป touch หน้า touch ผมแล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สื่อต่อแล้วนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มาวันนี้นะครับ